สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อฝนตกหนัก เราจะจัดการกับบ่อกุ้งเรายังไง เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าการที่ฝนตกหนักเนี่ยมันกระทบอะไรกับเราบ้างหนึ่งเลยเนี่ย ฝนตกเนี่ยนอกจากรถติดก็ไฟดับ นะคะ ก็คือเมื่อไฟดับเนี่ยนะคะ ในบ่อกุ้งเนี่ยก็จะขาดออกซิเจนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องมีเครื่องปั่นไฟสำรองนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ ไฟดับอีกต่อไป หรือไฟดับก็ไม่มีผลกระทบกับบ่อกุ้งเรานะคะ ส่วน อย่างที่สองเนี่ยคือเมื่อฝนตกเนี่ยแน่นอนน้ำฝนเนี่ยจะมีผลกระทบกับน้ำที่เราเลี้ยงกุ้งนี่นะคะ แล้วมันมีผลกระทบอย่างไร เมื่อฝนตกใช่ไหมคะ แดดก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอากาศปิดนะคะ เพราะฉะนั้นออกซิเจนในน้ำก็จะต่ำนะ การที่ออกซิเจนในน้ำต่ำมีผลกระทบกับกุ้งยังไง ก็คือกุ้งเราเนี่ยก็จะหายใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือเราต้องเพิ่มใบพัดเข้าไป หรือว่าไม่อย่างนั้นก็คือจะต้องใส่ออกซิเจนผงเข้าไปช่วยนะคะ ส่วนเมื่อฝนตกนะคะ แดดไม่มีใช่ไหมคะ สิ่งที่กระทบต่อมาก็คือแพลงก์ตอนนะ แพลงก์ตอนเนี่ยจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เลยนะคะ ถ้าหากแสงไม่มีเนี่ยทำให้แพลงก์ตอนเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ พอเจริญเติบโตไม่ได้นั่นหมายความว่าสีน้ำของเราเนี่ยก็คือจะ สีอ่อนลงนะคะ หรือว่าบางที่หนักหน่อยก็คือจะเป็นลักษณะขาวขุ่นเลยนะคะ แก้ไขได้ด้วยการเติมจุลินทรีย์ทำสีน้ำนะ ซึ่งตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกช่วงเวลาเลย ก็คือหลังฝนตกเราสามารถใส่จุลินทรีย์ตัวนี้ได้เลยนะคะ ส่วน ส่วนพอฝนตกมาเนี่ยมีผลอะไรต่อใช่ไหมคะ ก็คือ น้ำที่ตกลงไปน้ำฝนที่ตกลงไปเนี่ยค่ะ จะทำให้ของเสียก้นบ่อเราเนี่ยถูกกวนขึ้นมา พอของเสียก้นบ่อถูกกวนขึ้นมานั่นหมายความว่าแก๊สพิษเนี่ยจะลอยอยู่ทั่วบ่อนะคะ ซึ่งซึ่งสิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือเราจะต้องใส่จุลินทรีย์ที่จะไปย่อยของเสียตรงเนี้ยนั่นก็คือเป็นจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ เพราะว่าอาหารโดยตรงของจุลินทรีย์น้ำแดงก็คือแก๊สไข่เน่านะคะ หรือว่าแก๊สพิษต่างๆที่อยู่ในบ่อเรานะ ฝนที่ตกลงมาเนี่ย เออมีความเป็นกรดเนี่ยก็จะทำให้ พี เอช ในบ่อเราเนี่ยต่ำไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรใส่ปูนขาวในช่วงเช้ามืดหรือว่าช่วงหัวค่ำนะคะ เพื่อจะดึง พี เอช ให้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าฝนตกหนักเนี่ยตกมาแบบเยอะมากๆเลย คือเกินศอกเนี่ยนะคะ ค่าน้ำจะเปลี่ยนเฉียบพลันมากๆเลย เพราะฉะนั้นหลังฝนตกควรเก็บน้ำไปเช็คค่าน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้ถูกจุดนะคะ ว่าแร่ธาตุตัวไหนในบ่อเราตกลงไปนะคะ เวลาที่ฝนตกเนี่ยอากาศปิดเนี่ยที่เราพบเห็นบ่อยๆเลยก็คือแบคทีเรียเนี่ยจะโตดีมากๆเวลาเอาเราเอาไปเพาะเชื้อนะคะ โดยเฉพาะ วิบริโอนะ ซึ่ง วิบริโอแต่ละตัวเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่กุ้งเนี่ยไม่ชอบเลย หรือว่าจะเกลียดเป็นพิเศษเลย เพราะว่า วิบริโอแต่ละตัวเนี่ยมีผลกระทบกับกุ้งทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลังฝนตกหรือว่าตอนช่วงเย็นนะคะ แนะนำให้ใส่ยาฆ่าเชื้อช่วยนะคะ อ๋อแล้วเมื่อฝนตกหนักนี่นะคะ ก็คือความเค็มในบ่อเนี่ยมันจะลดลงนะวิธีการแก้ไขเนี่ยจะแก้ไขไม่แก้ไขก็ได้ ถ้าบ่อไหนมีความเค็มที่มันสูงอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่กระทบมากนะคะ แต่ถ้าบ่อไหนความเค็มต่ำๆเนี่ยก็แนะนำให้แขวนเกลือนะที่สะพานยอ เพราะว่าเมื่อเวลาที่ฝนหยุดเนี่ยแดดเริ่มมีนะคะ กุ้งเขาจะมากินอาหารใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็คือตัวตัวที่มากินอาหารก็จะมากินแถวๆสะพานยอ ถ้าเราให้ auto feed นะ ก็คือเราก็แขวนแขวนเกลือไว้แถวสะพานยอนะ จะทำให้กุ้งสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผลกระทบอย่างที่สามนะคะ ก็คือจะมีผลกระทบต่อดินนะคะ ก็คือเมื่อฝนเนี่ย ตกลงมาเนี่ยนะคะ สิ่งที่เรา เราไม่ชอบเลยก็คือตะกอนดินนะ ตะกอนดินเนี่ยต่อให้ปูผ้าก็จะมีนะคะ คือ เราจะแนะนำนะคะว่าให้ใส่ ตัวปูนลดตะกอนเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ตะกอนเนี่ยลงไปอยู่ที่พื้นนะคะ จากนั้นก็จะใส่ตัวจุลินทรีย์น้ำแดงอะลงไปช่วยเก็บนะคะ เพื่อจะทำให้น้ำเนี่ยมันโป่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนส่วนฝนตกเนี่ยก็คือแนะนำนะคะว่า คันบ่อเราเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเลยจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรที่จะนำรถใหญ่หรือรถที่มีน้ำหนักมากๆนะคะ เข้าไปอยู่ เข้าไปขับอยู่แถวบริเวณนั้น หรือว่าเข้าไปแบบเฉียดคันบ่อนะคะ เพราะมันจะทำให้หน้าดินเราเนี่ยทรุดได้นะคะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่สี่นะคะ ก็คือ เมื่อฝนตกเนี่ยจะมีผลกระทบกับอาหาร แล้วก็การกินอาหารของกุ้งนะคะ ส่วนกระทบอย่างไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน กุ้งเขาเป็นสัตว์ล่าเนื้อนะคะ เมื่ออากาศปิดน้ำเปลี่ยนเนี่ยกุ้งเขาจะไม่กินอาหารทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้น เมื่อฝนตกเนี่ยเราจึงควรงดการให้อาหารไปเลย ถ้าแบบว่าตกตอนช่วงเช้านะ ก็คือเลื่อนการให้อาหารไปเลย เป็นแปดโมงเก้าโมงสิบโมงอะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าตกกลางวันเนี่ยกำลังให้ auto feed อยู่เนี่ยนะคะ ก็คือไปปิด auto feed ซะนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นหว่านมือล่ะ ถ้าเราเป็นหว่านมือเนี่ยก็คือให้เช็คยอให้บ่อยเลยนะ เช็คยอให้บ่อย ถ้าอาหารไม่หมดวันนั้นทั้งวันก็ไม่ต้องให้ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอาหารเหลือจะมีผลมากๆเลย นอกจากว่า นอกจากว่าจะเป็นของเสียแล้วเนี่ย ก็ยังจะไปแย่งออกซิเจนในบ่อนะคะ เพราะว่าขบวนการ nitrification ทุกขบวนการเนี่ยจะใช้ออกซิเจนในบ่อเป็นอย่างมากเลย ฝนตกอากาศปิดออกซิเจนก็น้อยอยู่แล้ว ของเสียยังจะไปแย่งออกซิเจนอีก โอ้โห มีผลกระทบมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้า ถ้า ถ้าเราให้อาหารฝืนให้อาหารต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องเพิ่มต้นทุนหนึ่งเลย ต้นทุนอาหารที่สิ้นเปลืองไปเปล่าๆนะคะ แล้วก็สองเลยเราต้องใส่จุลินทรีย์เพิ่มเพื่อจะไปกำจัดของเสียตรงนี้นะ สามเราต้องใส่ออกซิเจนผงเข้าไปช่วยนะคะ เพราะว่าออกซิเจนจะลดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อฝนตกเนี่ย อาหารที่เหลือใน auto feed เนี่ย ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทิ้ง เพราะว่า มันจะมีโอกาสทำให้เป็นเชื้อรา แล้วเชื้อราเนี่ยก็มีโอกาสจะส่งผลให้เป็นขี้ขาวได้นะคะ แล้วก็อาหารที่เราคลุกในช่วงหน้าฝนเนี่ยแนะนำนะคะ ก็คือตากให้แห้งหน่อยก็จะดีนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ว่าฝนตกหนักต้องทำอย่างไรกับน้ำและกุ้งในบ่อเราบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ เราจะต้องมีเครื่องปั่นไฟสำรองนะคะ หรือว่ามีไฟฟ้าสำรองเมื่อดับ เราจะได้ ไม่ขาดออกซิเจนนะคะ สองก็คือเราจะต้องมีออกซิเจนผงติดฟาร์ม เมื่อเครื่องปั่นไฟสำรองเราเสียฉุกเฉินออกซิเจนผงจะทำงานได้เร็วและทันท่วงทีนะคะ สามนะคะ ฝนตกขาดไม่ได้ก็คือปูนขาวนะคะ ใช้เพื่อปรับ พี เอช ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอย่างที่สี่ก็คือจุลินทรีย์ทำสีน้ำ เพราะว่าแพลงก์ตอนขยายไม่ได้โตไม่ได้สีน้ำก็จะ drop นะคะ การใส่จุลินทรีย์ทำสีน้ำไปก็จะไปเป็นอาหารชั้นดีของแพลงก์ตอนทำให้แพลงก์ตอนเกิดได้ดี และก็ทำสีน้ำให้ขึ้นได้รวดเร็วนะคะ ห้านะคะ คือการใส่ปูนลดตะกอนนะคะ เพื่อที่จะไปกดตะกอนให้อยู่ที่พื้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับการกินอาหารของกุ้ง แล้วก็เข้าเหงือกกุ้งของเรานั่นเองนะคะ หกนะคะ ใส่จุลินทรีย์น้ำแดงของเราลงไปนะคะ เพราะว่าเมื่อฝนตกเนี่ยน้ำก็จะกวนขึ้นมาของเสียก็จะอยู่ในน้ำนะคะ จุลินทรีย์น้ำแดงจะไปทำหน้าที่เก็บกินของเสียได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เจ็ด เป็นการใส่แร่ธาตุรวมนะคะ เพื่อไปเพิ่มปริมาณแร่ธาตุต่างๆ ที่ลดน้อยถอยลงไปเมื่อฝนตกค่ะ แปด ใส่ยาฆ่าเชื้อเพื่อไปยับยั้งการเจริญเติบโตของ วี บี โอ นะคะ เก้า นะคะ ใส่แร่ธาตุสร้างเปลือกลงไปเพื่อสร้างเปลือกให้ทันท่วงทีนะคะ ลดการกินกันเองและก็ลดการตายเปลือกนิ่มเปลือกบางนะคะ สิบ ส่งตรวจน้ำและกุ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับแก้ได้ถูกจุดนะ มีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้นไม่เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงกุ้งเราให้ได้ไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็ขายได้กำไรงามๆนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ การแขวนเกลือที่สะพานยอ เหมาะสำหรับน้ำที่มีความเค็มต่ำนะ เพราะจะช่วยทำให้กุ้งเนี่ยสดชื่นกระชุ่มกระชวย ดีดดียกยอมาแล้วเราก็รู้สึกแฮปปี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหาในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดถูกใจนะคะ กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ถ้ามองว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของท่านได้ได้รับรู้รับฟังนะคะ เพื่อจะได้แก้ปัญหาในบ่อกุ้งของเขาเนี่ยได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ